พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ GPX ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือโดรน มันคือพรีเมียมสกูตเตอร์เครื่องยนต์ 150 cc รุ่นแรกของทางค่าย GPX ครับ ล่าสุดเว็บไซต์ของ GPX และ Facebook ได้มีการเผยแพร่ภาพร่างต้นแบบของเจ้าโดรนอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมา เผยให้เห็นถึงดีไซน์ของรถที่ชัดเจนครับว่า ภาพหลุดที่ออกมาก่อนหน้านี้จากอินโดนีเซียนั้นเป็นของจริง 100% สังเกตดูจะเห็นนะครับว่า ดีไซน์ชุดไฟหน้านั้นจะมี 2 ชั้น 2 ข้าง ข้างละ 5 ดวง พร้อมทั้งไฟ DRL รูปทรงที่แปลกประหลาดและสวยงามแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา ย้ำนะครับว่านี่เป็นครั้งแรกของวงการมอเตอร์ไซค์ AT ในเมืองไทย กับชุดไฟหน้าที่มีความอลังการเป็นอย่างยิ่ง ชุดไฟท้ายดูแล้วอาจไม่ชัดเจนมากนัก แต่ก็ถือว่ามีความสวยคม เหลี่ยมสันชัดเจนเหมือนกับชุดดีไซน์ของแฟริงหน้าและแฟริงท้าย ในภาพรวมแล้วต้องบอกเลยครับว่า GPX Drone คือพรีเมียมสกูตเตอร์รุ่นใหม่ที่คาดว่าจะมาแรงอย่างแน่นอน ด้วยดีไซน์ที่มีความเฉียบคม หรูหรา แฝงไปด้วยความก้าวร้าวที่ดุดัน มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามามากมายหลายคนครับว่า สรุปแล้วเครื่องยนต์ของมันนั้นมีขนาดกี่ซีซีกันแน่ บางกระแสข่าวก็บอกว่ามีขนาด 180 ซีซี บางก็ 200 ซีซี ยืนยันกับคุณผู้ชมเลยครับว่า การเริ่มต้นของ GPX กับสกูตเตอร์ในครั้งนี้ เริ่มกันที่ 150 ซีซีครับ ไม่ใช่ 200 ซีซีอย่างแน่นอน มีหม้อน้ำระบายความร้อนนะครับ ไม่ใช่หม้อลม คำถามที่สำคัญก็คือว่าเครื่องยนต์ชุดนี้เป็นของ SYM ใช่หรือไม่ คำตอบก็คือใช่ 100% ครับ เพราะว่าล่าสุดวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีการประกาศจับมือกับ SYM ของไต้หวันอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว เป็นการประกาศความร่วมมือล่วงหน้า ก่อนจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็คือเจ้าโดรนในครั้งนี้คำถามต่อมาก็ถามว่าเปิดตัวเมื่อไหร่ คำตอบก็คือ อย่างเร็วสุดไม่เกินกลางเดือนพฤศจิกายนที่จะมาถึงนี้ครับ ประมาณว่าไม่เกิน 10 วันจากนี้ไป คงได้เห็นตัวจริงกันอย่างแน่นอนว่าจะเฉียบคมแค่ไหน มีบางคนสอบถามว่ารถคันนี้ดีไซน์โดย GPX หรือว่า SYM ยืนยันกับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับว่าเจ้าโดรนคันนี้ดีไซน์โดยคนไทย ทีมงาน R&D ของ GPX Thailand นี่เองครับ ไม่ใช่ SYM ต้องยอมรับครับว่าดีไซน์ของเจ้าโดรนในครั้งนี้น่าจะโดนใจคนไทยเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเหลี่ยมสันบาดใจเหลือเกิน หลายคนอยากทราบราคาที่แท้จริงว่าเจ้าโดรนคันนี้ราคาเท่าไหร่ ต้องบอกเลยครับว่ากว่าจะทราบอย่างเป็นทางการ ต้องรอการเปิดตัวอีกครั้งหนึ่ง แต่จากการวิเคราะห์ข้อมูลในขณะนี้ก็ยืนยันกับคุณผู้ชมว่า ราคาของมันนั้นอย่างถูกสุดก็คือ 60,000 กลางถึง 60,000 ปลาย อย่างแพงสุดเลยนะครับ 70,000 ต้นๆนะครับก็คงจะได้เห็น นี่คืออย่างแพงแล้วนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าราคาแนะนำในช่วงแรกนั้นต้องต่ำกว่า 70,000 แน่นอนครับ อยู่ระหว่าง 65,000 ถึง 70,000 บาทกำลังสวยทีเดียว จุดเด่นของ GPX Drone ในครั้งนี้ก็คือ ดีไซน์ชุดไฟหน้าที่มีความเฉียบคม และแตกต่างจากสกูตเตอร์ของยี่ห้ออื่นๆ นั่นก็คือชุดไฟหน้าแบบ LED 10 ดวง แบ่งเป็น 2 ข้าง ข้างละ 5 ดวงครับ ด้านบนนะครับจะเป็นไฟ LED 3 ดวงเป็นไฟต่ำ ด้านล่าง 2 ดวงเป็นไฟสูง 2 ข้างรวมเป็น 10 ดวงแน่นอนครับ ดูแล้วชัดเจนมาก ส่วนไฟเลี้ยวนั้นเป็น LED เช่นกัน ฝังในอยู่ที่ปีกไฟลิ่งด้านบน ไม่ยื่นเกะกะขัดใจวัยรุ่น เป็นการฝังในไฟเลี้ยวได้อย่างลงตัวทีเดียวครับ เรื่องของชุดเรือนไมล์นั้นคาดว่าเป็นแบบ LED เหมือนกันกับ Rock 110 รถครอบครัวรุ่นใหม่ หรืออย่างน้อยก็ต้องเป็น LCD ครับ มีบางคนนะครับคาดหวังถึงเรือนไมล์แบบ TFT ต้องบอกว่ารอไปก่อนนะครับ อนาคตมีแน่นอน มีบางคนสอบถามถึงกุญแจว่าเป็นแบบไหน ธรรมดาหรือว่า smart key คำตอบก็ชัดเจนนะครับว่าเป็น smart key แน่นอน เราจะเห็นปุ่มสวิตช์เตาแก๊สอยู่ตรงคอนโซลด้านในข้างขวาก็ชัดเจนมากว่าเป็นกุญแจแบบสวิตช์เตาแก๊สหรือ smart key นั่นเอง จากนี้ไปเราคงต้องมาติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับว่าการเปิดตัวของ GPX Drone ในครั้งนี้จะเป็นวันที่เท่าไหร่ และก็ราคาของมันนั้นจะถูกจะแพงอย่างไร อีกไม่กี่วันคงได้ทราบเป็นอย่างแน่นอนครับ